สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภา นววัฒนาทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
คุณฐิภาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภา คุณพีรวัตรค่ะ
ดูเหมือนว่าราคาทองคำพยายามไต่ระดับขึ้นมาแล้วก็ชน หนึ่งพันหกร้อย เหรียญแต่ว่าไม่ผ่านสักทีเหมือนกันนะครับคุณฐิภาช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะ คือตอนนี้ถือว่าเราเอ่อระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็ก็เป็นระดับขายระดับแรกเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังโดยที่เอ่อแนวที่ตอนนี้เองเนี่ยเรามองว่าน่าจะขึ้นไปทดสอบแนวแรกอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ส่วนแนวที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็ถือเป็นสองแนวนี้ ส่วนแนวรับเนี่ยค่ะ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ถือว่าถือว่าเป็นรับแรกเหมือนกัน คือนั่นเองกรอบในวันนี้เรามองว่าน่าจะยังวิ่งอยู่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ โดยที่คืนนี้เองนะคะ ก็ต้องรอดูผลการ testify ของประธานเฟดเองนะคะ ว่าจะมีการพูดหรือว่ามีการ ให้สัญญาณอะไรเกี่ยวกับ การหนุนที่จะใช้ คิว อี อย่างต่อเนื่อง หรือว่ามีการพูดในเรื่องของ การที่จะมีการหยุดตัว คิว อี หรือเปล่า ซึ่งจากข่าวนี้เองนะคะ ก็จะเป็นข่าวที่ส่งผลกับราคาทองคำพอสมควรค่ะ
จริงๆแล้วถ้าข่าวเรื่องของ คิว อี จะต่อไม่ต่อนี่น่าจะรับไปกับเรื่องของการรายงานผลการประชุมเฟดไปแล้วสองรอบหรือเปล่าคะ
คือเรามองว่ามีรับไปแล้วบางส่วนนะคะ แต่ว่าในรอบนี้เองเนี่ยก็นักลงทุนเองก็ยังจับตามองเหมือนกันนะ เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งสองครั้งก็คือจะมี การแสดงความคิดเห็นของเฟดสาขาต่างๆออกมานะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่ประธานเฟดเบอร์นันเก้จะออกมาพูดเองดังนั้นเรามองว่าถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงในในเรื่องของตัวนี้ว่าจะมีการหนุนยังใช้ตัว คิว อี เองก็เรามองว่าก็น่าจะส่งผลบวกกับตัวราคาทองคำค่ะ แต่ก็ต้องติดตามดูอีกครั้งหนึ่งว่าในวันนี้เองเนี่ยจะมีการแตะพูดถึงประเด็นนี้บ้างหรือเปล่าค่ะ
นอกจากปัจจัยเรื่องราวที่ต้องติดตามในค่ำคืนนี้ในฝั่งสหรัฐแล้วคุณฐิภาครับในฝั่งของยุโรปแหละครับเราให้น้ำหนักความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับทั้งเรื่องการเลือกตั้งของอิตาลีรวมทั้งการปรับลดอันดับเครดิตของอังกฤษโดย Moody's นะครับ
ค่ะ โดยรวมนะคะ ฝั่งของของยุโรปเองกลายเป็นว่าส่งผลกับราคาทองคำน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเห็นได้จากว่าเออถึงแม้ว่าทางยุโรปเองจะจะยังหาข้อสรุปในเรื่องของการเลือกตั้งออกมาไม่ได้ เราจะเห็นได้ว่าตลาดมีการปรับตัวลดลงมา แต่ตัวราคาทองคำเองเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะของการค่อยๆซึมตัวปรับตัวขึ้นมากกว่านะคะ แล้วพอเรามาดูค่าความสัมพันธ์ของตัวราคาทองคำกับค่าเงินยูโรตอนนี้ต่ำมากเลยนะคะ อยู่ที่ระดับแค่ประมาณจุดหนึ่งกว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ไม่ว่ายูโรไปทิศทางไหนตัวราคาทองคำก็ไม่ได้จะส่งผลเท่าไหร่นะ ดังนั้นเองเราก็แนะนำว่าข่าวที่ยังต้องตามในสัปดาห์นี้น่าจะเอียงไปทางฝั่งของสหรัฐมากกว่า แล้วก็อาจจะดูปัจจัยทางเทคนิคเข้ามาประกอบด้วยนะคะ แล้วก็ อย่างล่าสุดเองเนี่ยค่ะก็จะมีตัวกองทุน เอส ซี ดี อาร์ นะคะที่ขายเพิ่มขึ้นมาอีกทำให้โดยรวมเนี่ยค่ะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยขายออกไปแล้วถึงประมาณห้าสิบกว่าตันได้นะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าปริมาณการขายของ เอส ซี ดี อาร์ ค่อนข้างมากแต่ราคาทองคำเองก็ยังสามารถดีดตัวกลับขึ้นมาได้ค่ะ
ตอนนี้ถ้าดูจากกราฟนะคะจะเห็นว่าค่าเงินยูโรกับราคาทองคำนั้นสวนทางกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือไม่ไม่ได้ไปด้วยกันเลยแล้วก็อย่างถ้าเรามาดูในแง่ของของของกราฟราคาเองอะนะคะเราอยากให้นักลงทุนระมัดระวังเหมือนกันนะคุณโสภาเพราะว่าอย่างถ้าแนวตอนนี้เองเนี่ยก็จะต้องมีการขึ้นมาทดสอบใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญจริงถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ที่ต้องการทำกำไรระยะสั้นจริงพอขึ้นมาเห็นใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ อาจจะแนะนำให้ขายทำกำไรบางส่วนไปก่อนได้นะคะแต่ว่าถ้าสามารถทะลุผ่านแนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ค่อยเป็นการ follow buy อีกครั้งหนึ่งเพราะเราค่อยมองว่าราคาทองคำจะสามารถกลับขึ้นไปได้แต่ถ้าวันนี้เองยังไม่ผ่านที่แนว หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ โอกาสที่จะย่อลงกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่แนว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ยังมีอยู่ค่อนข้างมากค่ะ
นั่นเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะลึกจากแนวรับที่ YLG ให้ไว้ตอนแรกคือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมครับคุณฐิภาครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามองคือตอนนี้เองเนี่ยกรอบใหญ่ของราคาทองจากช่วงนี้นะคะก็ยังจะอยู่ที่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสถานการณ์ในยุโรปถึงแม้ว่าจะมีข่าวร้ายๆออกมาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญอะไรกับทิศทางของราคาทองคำเลยนะคะในช่วงประมาณสัก สี่ห้า วันทำการที่ผ่านมา ทองคำนั้นปรับตัวค่อยๆซึมขึ้นซึมขึ้นซึมขึ้นแต่ว่าที่แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย นั้นกลายเป็นแนวต้านแรกไปแล้วนะคะ แนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แนวรับวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า คืนนี้ติดตามกันด้วยนะคะว่าในส่วนของคำปราศัยของคุณเบนเบอร์นันเก้เองนั้นจะมีถ้อยแถลงอะไรที่มีนัยสำคัญต่อ คิว อี จะมีต่อหรือว่าจะยุติลงก่อนเวลาตามที่มีการรายงานมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งนัยยะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นทิศทางราคาทองคำนั้นสามารถที่จะกลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ได้ณระดับนั้นคุณฐิภาจาก YLG บอกว่าก็น่าจะ follow buy ราคาทองคำได้ค่ะ
ในขณะที่ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยนะครับที่บอกกันไว้ว่าครึ่งวันเช้าปิดติดลบไปประมาณ เก้าจุดเจ็ดห้า จุด แรงเทขายที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้มีออกมาทั้งในตัวของ ซี พี โอ ครับแล้วก็ครอบครัวปตท.ทั้งตัวแม่ตัวสผ.แล้วก็ตัวของ พี ที ที จี ซี รวมทั้งกลุ่มสื่อสารอีกด้วย สัญญาณเทคนิคในวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์จะบอกอะไรกับเราบ้างไปจับสัญญาณพร้อมๆกันครับ